สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการแข่งขันกรีฑานักเรียนนักศึกษาของจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
จริงใจน้ำใจจริงใจ ต้องได้แก่เราแน่แน่ เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัยจริงใจน้ำใจจริงใจต้องได้แก่เราแน่แน่เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัยจริงใจน้ำใจจริงใจต้องได้แก่เราแน่แน่เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัย
เอาหมูเฮา มาช่วยกันฮ้องเพลงเชียร์นอทีมเชียร์เก่าๆม่วนกัน เอ็ม ซี เฮาเนอ
ช่องที่สองสังกัดกำเที่ยงอนุสรณ์ช่องที่สามสังกัดบ้านสันกำแพง ช่องที่สี่สังกัดมงฟอร์ตปฐมช่องที่ห้าสังกัดปริญญาเทวี ช่องที่หกสังกัดบ้านปางต้นเดื่อช่องที่เจ็ดสังกัดชลประทานผาแตกและช่องที่แปดสังกัดเทศบาลหนองยุ่มฟ้าบด
จริงใจน้ำใจจริงใจ ต้องได้แก่เราแน่แน่ เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัยจริงใจน้ำใจจริงใจต้องได้แก่เราแน่แน่เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัยจริงใจน้ำใจจริงใจต้องได้แก่เราแน่แน่เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัย
เอาหมูเฮา มาช่วยกันฮ้องเพลงเชียร์นอทีมเชียร์เก่าๆม่วนกัน เอ็ม ซี เฮาเนอ
จริงใจน้ำใจจริงใจต้องได้แก่เราแน่แน่เอ็ เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัยจริงใจน้ำใจจริงใจต้องได้แค่เราแน่แน่ เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลัก
และชนะได้อันดับที่หนึ่งโรงเรียนมงสอนวิทยาลัยนักกีฬาประกอบไปด้วยเด็กหญิงเขมนัสวรรณศิริศักดิ์ เด็กหญิงรุจิรดาช่างสั้นเด็กหญิงกนกวรรณหอมคายและเด็กหญิงสุนิสาประดิษฐ์กุลสถิติ ห้าสิบเก้า จุดหนึ่งสี่วินาที
แน่แน่ เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัยจริงใจน้ำใจจริงใจต้องได้แค่เราแน่แน่ เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัยจริงใจน้ำใจจริงใจต้องได้แค่เราแน่แน่ เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัยจริงใจน้ำใจจริงใจต้องได้แค่เราแน่แน่ เอ็ม ซี อย่ามัวอ่อนแอเร็วสิพวกเราโนแน่หลักชัย